อย่าให้มีการทุจริตครับ ผมก็พูดไว้ตอนแถลงนโยบาย อย่าให้มีการทุจริตเกิดขึ้น อย่าให้เสียหายเหมือนโครงการจำนำข้าว
เห็นล่าสุดมีการรวบรวมรายชื่อประชาชนจะไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็คัดค้านนโยบายนี่นะส่วนตัวเห็นว่าเหมาะสมไหมครับที่จะไปยื่น
ผมไม่วิจารณ์ได้ไหมครับ เพราะว่า เรื่องนี้มันก็มีความเห็นสองฝ่ายอยู่ นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเมื่อรัฐบาลติดกระดุมเม็ดแรกแล้วก็ต้องติดกระดุม เม็ดที่สองต่อไป ถ้าผิดก็ต้องรับผิดชอบ เพราะตอนติดกระดุมเม็ดแรกตอนหาเสียงหลายฝ่ายก็ท้วงติงไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็จะต้องติดตาม ต่อไป อย่าให้มีการทุจริตครับ ผมก็พูดไว้ตอนแถลงนโยบาย อย่าให้มีการทุจริตเกิดขึ้น อย่าให้เสียหายเหมือนโครงการจำนำข้าว ซึ่งมันเป็นบทเรียน อย่าให้บทเรียนมันซ้ำรอยอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ